สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มพวกเราจะมานำเสนอแนวความคิดของ John Locke กันนะครับ
หลายๆคนไม่ได้ยินอย่างนี้ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องยาก แต่กลุ่มพวกเรามีจุดมุ่งหมาย ให้นำเสนอเรื่องนี้เป็นเรื่องง่ายโดยในรูปแบบของสื่อสร้างสรรค์รูปแบบบทเพลง หวังว่าบทเพลงนี้จะสื่อถึงใจของทุกคนได้รับทราบกันนะครับ
โดยนำเพลงวาฬเกยตื้นของ GUNGUN มาดัดแปลง เชิญรับชมกันได้เลยนะครับ
มีคนคนหนึ่งมีแนวคิดขึ้นมาเป็นแนวคิดปรัชญาดีกว่าเคย เขาพยายามเรียกสิทธิเหมือนเคยเป็นแนวคิดดีมากเลย John Locke ไงจงจำไว้
จงจำไว้
ความเสร
ความเสรี
ี ต้องมีให้คนทุกคน และโปรดจงจำไว้
จงจำไว้
ประชาธิปไตย เป็นของมนุษย์ทุกคน รักก็คือรั
รักก็คือรัก
กหลงก็คือหลง
หลงก็คือหลง
หลักทรัพย์ความมั่นคงทุกคนมีสิทธิ์ของเพราะถ้ารัฐบาลเกินอำนาจคงวอดวายและสุดท้ายประชาชนต้องรับกรรม เราจึงต้องควรปกป้องสิทธิเราไม่ให้เขาเข้ามาคุมเราง่ายได้ อำนาจที่มีต้องแยกแบ่งกระจายออกเป็นสามส่วนเอาไว้ทำให้ดีสิทธิควร
ได้รัก
เราควรต้องแคร์เราควรต้องเลี้ยวแลตอนนี้ยังไม่สายและเราคงไม่ยอมให้บ้านเมืองถูกโกงวอดวายกับคนร้ายเหมือนอย่างตอนนั้น รักก็คือรั
รักก็คือรัก
กหลงก็คือหลง
หลงก็คือหลง
หลักทรัพย์ความมั่นคงทุกคนมีสิทธิ์ครองเพราะถ้ารัฐบาลเกินอำนาจคงวอดวายและสุดท้ายประชาชนต้องรับกรรมรักก็คือรั
รักก็คือรัก
ก หลงก็คือหลง
หลงก็คือหลง
หลักทรัพย์ความมั่นคงทุกคนมีสิทธิ์ครองเพราะถ้ารัฐบาลเกินอำนาจคงวอดวายและสุดท้ายประชาชนต้องรับกรรม รักก็คือรั
รักก็คือรัก
กหลงก็คือหลง
หลงก็คือหลง
หลักทรัพย์ความมั่นคงทุกคนมีสิทธิ์ครองและถ้ารัฐบาลเกินอำนาจคงวอดวายและสุดท้ายประชาชนต้องรับกรรม
สิ่งที่พวกเราจะสื่อในบทเพลงง่ายๆก็คือ สิทธิเสรีภาพเป็นของพวกเราทุกคน พวกเรามีสิทธิ์มีเสียงเป็นของตัวเอง มีอำนาจในการบริหารประเทศของตัวเอง ไม่มีใครสามารถละเมิดสิทธิเสรีภาพของพวกเราได้
นั่นคือประชาธิปไตย
คุณคิดว่าประชาธิปไตยในตอนนี้เหมือนที่พวกเราคิดกันหรือไม่อย่างไร ขอบคุณครับ